ฮัลโหล สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะเพื่อนกลับมาแล้วนะคะ พอดีจะออกไปทำธุระข้างนอกนะคะ ก็เลยคิดได้นะคะ ก็เลยจะมาถ่ายคลิปวิดีโอให้ทุกคนดูนะคะ เพราะว่าเราได้สัญญากันไว้แล้วเนาะว่าเราจะมาทำคลิปให้ทุกคนดูเหมือนเดิมเนาะ ก็จะมาอัปเดตคลิปวิดีโอนะคะ ต่อไปนะคะเพื่อนก็จะทำคลิปวิดีโอดีๆแบบนี้มาให้ทุกคนได้ชมกันนะคะ เปิ้ลต้องขอขอบคุณทุกคนเลยนะคะ ที่เข้ามาติดตามช่อง Applestyle Channel ของเรานะคะ คือแบบ เปิ้ลดีใจมากเลยมีกำลังใจในการทำงานมากขึ้นเลยนะคะ เพราะว่าทุกคนก็ให้ความสนใจมากเลยนะคะ เกี่ยวกับการขอคืนเงินหรือว่าเรื่องอื่นๆนะคะ ที่ถามมาเนาะ สำหรับใครนะคะที่จะสอบถามมาก็สอบถามมาได้นะคะ ที่แฟนเพจของเราได้นะคะ Facebook Fanpage นะคะ Apple Freestyle นะคะ เดี๋ยวเปิ้ลจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างเหมือนเดิมเนาะ สำหรับคอนเทนต์ในวันนี้นะคะเปิ้ลก็จะมานะคะบอกวิธีการขอคืนเงินนะคะ จาก Google Pacific นะคะ อันนี้เดี๋ยวขอขยายความก่อนเนาะว่าทำไมมันเป็น Google Pacific นะคะ เพราะว่า Google Pacific เนี่ยมันจะใช้ชื่อในการ เราจะหัก แบบใช้ชื่อ Google เฉยๆค่ะ แต่ว่าที่จริงมันก็จะเป็นแอปแอปหนึ่งนี่แหละค่ะที่เขาแบบอยากจะหักเราอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าคือไม่ได้แจ้งเราเลย หรือจะเป็นแอปที่แบบว่าเราเคยไปใช้บริการแบบนานมากแล้ว แล้วเราก็ลืมแล้วเราก็ไม่ได้ทำการยกเลิก ถูกต้องไหมพอเราไม่ได้ทำการยกเลิกเสร็จปุ๊บเขาก็มาย้อนหักเราอีกทีหนึ่งค่ะมันก็เลยเป็น Google Pacific บางอันนะคะมันก็จะมาในรูปแบบโฆษณา บางอันมันก็จะมาในรูปแบบแอปพลิเคชันก็คือมันจะมีหลายรูปแบบประมาณนี้ ซึ่งเขาก็เลยรวมมาเป็นแบบ Google Pacific ประมาณนี้นะคะทุกคน อันเนี้ยส่วนใหญ่นะคะเขาก็จะหักในคนที่ ใช้ Ture Wallet เท่านั้นใครที่ใช้ Ture Wallet เนี่ยเจอ Google Pacific แน่นอนค่ะ เพราะว่าอันเนี้ยเพื่อนเจอมาเยอะมากเลย เพื่อนๆที่มาถามในเพจนะ ก็จะเป็นพี่คะถ้าโดน Google Pacific เนี่ยต้องทำยังไง อยู่ดีก็หักหนู หนูต้องทำยังไงอะไรยังไงอันนี้เปิ้ลก็จะมาทำคอนเทนต์เกี่ยวกับใครที่ใช้ Ture Wallet เท่านั้นนะคะเดี๋ยวเราไปทำพร้อมๆกันเนาะค่ะสำหรับวิธีการทำนะคะ อันนี้ก็จะเจาะจงเฉพาะคนที่โดนหักจาก Google Pacific นะคะ ที่โดนหักจาก True Wallet เนาะ เปิ้ลจะสอนตั้งแต่แรกเลยนะคะ ตั้งแต่ไปตรวจสอบประวัติการซื้อนะคะ เพราะอะไรนะคะ เพราะว่าประวัติการซื้อเนี่ย เราจะได้ไปตรวจสอบนะคะว่าเขามาในรูปแบบแอป หรือว่ามาในแบบรูปแบบโฆษณาอะไรประมาณนี้นะคะ เราต้องแยกคนละส่วนกันนะคะ ในกรณีที่ไม่ทราบสาเหตุเนี่ยมันก็จะมีหลายแบบเนาะแต่ถ้าไม่ทราบสาเหตุแบบแอปเนี่ยเราต้องขอเงินคืนผ่านเว็บนะคะ แต่ถ้า ในกรณีที่เขาหักไปแล้ว แต่ไม่เจอในประวัติการซื้อนะคะ เราก็สามารถขอเงินคืนแบบไม่ทราบสาเหตุได้เลยนะคะซึ่งคลิปนี้นะคะเปิ้ลก็จะมาสอนวิธีการที่สำหรับคนนะคะที่ไม่มีในประวัติการซื้อนะคะ แต่เปิ้ลก็จะมาสอนนะคะว่าเช็คยังไงนะคะ ประวัติการซื้อเนาะเพราะว่าบางทีเพื่อนๆก็ถามว่า เข้าไปเช็คยังไงอะไรยังไงนะคะ เปิ้ลก็เลยจะมาสอนตั้งแต่ต้นเลยเนาะ เดี๋ยวเราไปทำพร้อม ๆ กันเลยนะคะ อันดับแรกนะคะ เราก็เข้าไปที่ Play Store ของเราก่อนตรงนี้นะคะ ที่เป็นวงกลมไว้นะคะ เสร็จปุ๊บนะคะ เราก็กดเข้าไปค่ะทุกคน พอกดเข้าไปเสร็จแล้วนะคะ เพื่อนๆก็จะเห็น ขีด3ขีดด้านบนตรงนี้นะคะ เราก็กดเข้าไปตรงนี้เลยค่ะ พอเรากดเข้าไปตรงนี้นะคะ เราก็กดเข้าไปที่บัญชีนะคะ บัญชีตรงนี้นะคะ บัญชีเนาะ กดเข้าไปเลยนะคะ เสร็จปุ๊บเราจะเห็นแถบด้านบนตรงนี้เลยนะคะ ทุกคนแถบด้านบนตรงนี้นะคะ ทุกคนจะเห็นเนาะ ให้เราเลือกตรงที่ประวัติการซื้อนะคะ กดเข้าไปตรงนี้เลยนะคะ ประวัติการซื้อนะ เห็นไหมถ้าสมมุติเขาหักแบบว่าไม่ทราบสาเหตุ มันจะเป็น0 บาทแบบนี้ คือไม่มีอะไรขึ้นตรงนี้เลย อันนี้คือหมายถึงเราสามารถไปขอเงินคืนแบบไม่ทราบสาเหตุได้เลย แต่ถ้าในกรณีที่มีแอป ข้างล่างตรงนี้ที่มีแอปแล้วก็มียอด มียอดตรงนี้ มียอดรวมตรงนี้ สมมติ 500 บาทอย่างนี้ อันนี้ก็แสดงว่ามันมีประวัติการซื้ออยู่นะคะอันนี้จะเป็นประวัติการซื้อนะคะ ทุกคนต้องแยกให้ออกนะคะ ประวัติการซื้อกับงบประมาณมันจะแตกต่างกันนะคะ ในกรณีที่เป็นงบประมาณนะคะ ก็คือเป็นงบประมาณที่เราตั้งไว้นะคะ หรือว่าเราจะตั้งไว้ประมาณ 1 เดือน 2 เดือนประมาณนี้แล้วแต่นะคะ เดือนละ 200 300 ก็ว่ากันไปนะคะ แต่ถ้าจะยกเลิกนะคะ ทุกคนต้องติดต่อทีม Google เท่านั้นนะคะ เพราะว่าระยะการใช้งานนะคะสำหรับการกำหนดงบประมาณเนี่ยมันอยู่ที่ปีหนึ่งนะคะ แต่ถ้าครบปีหนึ่งปุ๊บเนี่ยเขาจะ ยกเลิกให้เราแบบอัตโนมัติเลยนะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปขั้นตอนต่อไปนะคะ พอเรามาเช็คแล้วนะคะ เราไม่มี ประวัติการซื้อในนี้นะคะ ให้เรานะคะเข้าไปนะคะ ออกจากหน้านี้เลยเนาะ ปกตินะคะ เพื่อนๆที่ถามนะคะ เปิ้ลก็จะส่งลิงก์วิธีการทำให้ดูนะคะ เดี๋ยวเปิ้ลขออนุญาตเข้าไปในคลิปวิดีโอของเปิ้ลนะคะ ที่เปิ้ลได้สร้างไว้ก่อนหน้านี้นะ เปิ้ลจะเข้าไปที่ YouTube นะคะ ตรงนี้เปิ้ลจะเข้าไปที่ YouTube ซึ่งทุกคนก็จะได้ลิงก์อยู่แล้วอย่างลิงก์หน้านี้นะคะ อันนี้ที่เปิ้ลเคยได้ส่งลิงก์ไปให้ทุกคนนะคะ แล้วก็ให้คลิกลิงก์ ข้างล่างตรงนี้เลยนะคะ เราจะใช้ลิงก์เดียวกันนะคะเราจะใช้ลิงก์เดียวกันเลยกับอันนี้นะ เราจะใช้ลิงก์เดียวกัน ให้เพื่อนๆนะคะ ทุกคนนะคะ กดเข้าไปได้เลยนะคะเดี๋ยวเพื่อนจะกดเข้าไปนะคะ เสร็จปุ๊บก็เปิดเป็นโคมหรือว่าเบราว์เซอร์ก็ได้นะคะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะคะ จะเป็นโคมหรือว่าเบราว์เซอร์ก็ได้นะคะ แล้วแต่ถนัดเลยนะคะเดี๋ยวเพื่อนจะใช้เป็นโคมนะคะ พอเราเข้ามาหน้านี้เรียบร้อยแล้วนะคะ ทุกคน เราก็เลื่อนลงมาเลยค่ะ เลื่อนลงมาปึ๊บปึ๊บ เสร็จปุ๊บเราก็จะเห็นตรงนี้เลยให้เพื่อนๆทุกคนนะคะ กดเข้าไปเลยนะคะกดเข้าไปเลย เสร็จปุ๊บนี่มันก็จะเป็นหน้าต่างนี้ขึ้นมานะคะ แล้วก็เลือกตรงที่ รายงานนะคะ รายงานเรียกเก็บจากเงินที่เราไม่รู้จัก เราก็กดเข้าไปค่ะ พอเรากดขึ้นไปแล้วก็กดดำเนินการต่อนะคะ เราก็เลื่อนลงมาข้างล่างนะคะ ก็เลือกเป็นผู้ให้บริการมือถือนะคะ Ture Wallet นะคะ อันนี้ในกรณี Ture Wallet นะคะทุกคน เสร็จปุ๊บนะคะ เราก็กดลงไปค่ะ อันดับแรกที่เพื่อนๆต้องใส่นะคะ ก็จะเป็น ผู้ให้บริการมือถือก็คือเบอร์มือถือของเรานะคะ เบอร์มือถือของเรากดเข้าไป ทุกคนจะชอบมีคำถามว่า พี่คะทำไมมันไม่มีเมืองไทยอะไรยังไงคะ หนูต้องเลือกตรงไหนคะ ตรงนี้ที่ทุกคนถามมาเยอะนะคะ เปิ้ลก็เลยตอบคำถามเดิมค่ะทุกวัน แต่ก็ไม่เป็นไรค่ะ เปิ้ลก็เลยมาทำคลิปวิดีโอให้ทุกคนได้ดูเนาะ ส่วนมากก็จะเป็น True Wallet นะคะ โดนหักบ่อยเนาะช่วงนี้เนาะ เสร็จปุ๊บนะคะ เราไม่ต้องไปสนใจตรงนี้ค่ะทุกคน เราพิมพ์เข้าไปเลยค่ะ บวกค่ะ บวกนะคะทุกคน แล้วก็พิมพ์ 666เห็นไหม ตรงนี้นะคะเขาก็จะเป็นภาษาไทยให้เราเลยค่ะ เราอยู่ประเทศไหน เราก็พิมพ์อันนั้นเลยค่ะ เพื่อนๆ สมมุติเราอยู่ประเทศอื่น อันนี้จะเป็นอะไรอะอเมริกาหรือ UK อะไรก็ไม่รู้เนี่ยนะคะ เราก็พิมพ์ไป เราไม่ต้องไปหาให้มันยุ่งยากค่ะเพื่อนๆ เราแค่พิมพ์ไปเลยค่ะ รหัสประเทศของเราอะไร เราก็พิมพ์ไปเลยค่ะ เสร็จปุ๊บเราก็พิมพ์เบอร์ของเราไปเลยค่ะ 95678 อะไรเราก็พิมพ์ไปนะคะ ตามนั้นเลยนะคะ พอเสร็จแล้วนะคะ รหัสความสัมพันธ์คืออะไรนะคะรหัสความสัมพันธ์คืออะไร ตรงนี้ทุกคนจะชอบถามเลยนะคะว่าพี่รหัสความสัมพันธ์คืออะไร หนูไม่เข้าใจอะไรยังไงนะคะ รหัสความสัมพันธ์ก็คือรหัส สินค้าที่เราโดนหักนะคะเดี๋ยวเปิ้ลจะยกตัวอย่างให้ดูนะคะเปิ้ลวงกลมไว้ให้ดูนะคะ ก็คือตัวนี้นะคะ เสร็จปุ๊บนะคะ เราก็เอารหัส สินค้า ลงไปนะคะ รหัสสัมพันธ์ก็คือรหัสที่เราโดนหักนะคะ มันจะขึ้นต้นด้วยตัว G เท่านั้นนะคะG 1 2 3 4 5 6 7 อะไรแล้วก็ว่ากันไปนะคะแล้ววันที่ซื้อคืออะไร วันที่ซื้อ เอ๊ะ เราไม่ได้เป็นคนซื้อ เราจะรู้ได้ไง เราก็เอาวันที่เขาหักตังเรานะคะ สมมติวันนี้นะคะ วันที่ 12วันที่ 12 นะคะ เสร็จปุ๊บเราก็ใส่สกุลเงินจบ เท่าไหร่อะไรก็บอกไปนะคะ โปรดอธิบายเนี่ยเปิ้ลก็อยากให้ทุกคนนะคะ อธิบายไปนิดนึงนะคะ เวลาเราส่งแบบไม่ทราบสาเหตุเนาะว่า เป็นยอดเงินที่ไม่ได้รับ อนุญาต เป็นยอด เดี๋ยวนะ เป็นยอดหักเงิน ที่ไม่ได้รับอนุญาต จาก ฉัน พิมพ์ผิดจากฉัน เลย ประมาณนี้แล้วแต่ทุกคนจะเขียนไปนะคะเสร็จปุ๊บเราก็กด ตรงนี้ไปนะคะมันจะมีอีกช่วงหนึ่งนะคะ ที่มันกดไม่ไปเนาะให้เรากดเพิ่มนะคะ กดเข้าไปตรงเพิ่มนะคะ แล้วมันก็จะส่งได้เนาะ เสร็จปุ๊บเราก็กดส่งค่ะทุกคน กดส่งแล้วเราก็รออีเมลนะคะ กดส่งเลยนะคะพอเรากดส่งเสร็จแล้วนะคะ เราก็รออีเมลนะคะ อันนี้สมมุติว่ามันได้แล้วเนาะ อันนี้เปิ้ลก็กดส่งไปแล้วนะคะ เรียบร้อยนะคะ พอมันได้ปุ๊บนะคะ อีเมลก็จะเข้ามานะคะ หาเรานะคะ หลังจากนั้นเลยนะคะ ประมาณ 1-2 ชั่วโมงนะคะ ก็จะเข้ามา เสร็จปุ๊บนะคะ เขาก็จะบอกระยะเวลาในการรอนะคะ เพื่อรอการดำเนินงานนะคะ ก็ประมาณนี้ค่ะ ทุกคนก็รอนะคะ ว่าเขาจะอนุมัติเงินหรือเปล่านะคะ แต่ถ้าในกรณีเขาไม่อนุมัตินะคะ เราก็เขียนอีเมลนะคะ ไปหานักพัฒนาแอปได้เลยนะคะ นะคะ ก็อย่าลืมกดแชร์ กดไลค์ให้ช่องของ Applestyle Channel ของเราด้วยนะคะสำหรับวันนี้นะคะ เปิ้ลก็ขอลาทุกคนไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิป